หก วิธีค้นหางานที่ใช่ วันนี้จะมาพูดถึงการค้นหาตัวตนที่แท้จริงนะครับ ว่างานอะไรเป็นงานที่ใช่ งานอะไรเป็นงานที่ชอบ เราจะได้มีความสุขกับงานนั้นแล้วกับอาชีพนั้นตลอดไป เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงมองหานะครับ เพราะทุกวันเนี่ยทำงานนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความสุข แล้วก็ไม่ได้อยากทำ แต่ว่าทำเพราะว่าต้องการที่จะมีรายได้ในการที่จะเลี้ยงชีพแบบนี้ถ้าเราสามารถค้นหาตัวตนที่แท้จริง แล้วก็เจอเจอกับสิ่งที่ใช่งานที่ชอบแบบเนี้ยโอกาสที่เราจะมีความสุขไปตลอดรอดฝั่งจนเกษียณนั้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีอะไรกันวันนี้นำมาทั้งหมด หก วิธีค้นหางานที่ใช่มาเล่าให้ฟังกันครับ จริงๆงานที่ใช่นั้นต้องมาจากที่เรามีเวลาว่างนะครับ แล้วเราชอบทำอะไร ข้อแรกเลยครับเวลาคุณมีเวลาว่างนั้นคุณชอบทำอะไร จริงๆสิ่งที่เราชอบเนี่ยมักจะมาจากสิ่งที่เราเวลามีเวลาว่างเราชอบที่จะดูชอบที่จะอ่านชอบที่จะทำนะครับ บางคนเนี่ยก็ชอบฟังเพลงเล่นดนตรีปลูกต้นไม้ทำอาหารนะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นประจำในเวลาว่าง แล้วคุณรู้ว่าอันนั้นนะคือทำให้เราทำแล้วมีความสุข คุณก็อาจจะต้องนำมาประยุกต์ให้เป็นอาชีพครับบางคนเนี่ยชอบปลูกต้นไม้ ชอบดูดอกไม้ ชอบดูผลไม้ ชอบดูใบไม้แบบเนี้ย ก็อาจจะลองปลูกต้นไม้เป็นอาชีพก็ได้นะ ลองทำอะไรที่ง่ายๆ ต้นไม้ง่ายๆ ที่เราชอบที่เรารัก บางคนก็สามารถสร้างจากอาชีพที่เป็นเวลาว่างได้ เช่น การปลูกกระบองเพชร การปลูกแคนตัสนะ ที่เริ่มจากการปลูกเป็นงานอดิเรกครับ สุดท้ายแล้วชอบในการที่จะมาดูมาสนใจนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นแลดูมีความสุขเมื่อเวลาที่ได้ดูแลต้นกระบองเพชรน้อยๆ ได้ใส่ปุ๋ย ได้เห็นดอกที่เกิดจากกระบองเพชร ได้เห็นการเติบโตแบบเนี้ย ก็ถือว่างานว่างๆ งานอดิเรกนั้นนำมาสู่อาชีพ บางคนก็ร่ำรวยได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้างานนั้นสามารถที่จะทำให้สร้างผลผลิต แล้วก็ขายทำการตลาดได้ก็จะสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลย ซึ่งก็มีคนปลูกแค่กระบองเพชรเนี่ยต้นเล็กๆ ปลูกเป็นเขาเรียกเป็นโรงเรือนสามารถขายได้เป็นล่ำเป็นสันก็มีนะ เพราะฉะนั้นแล้วการมองหางานที่ใช่ก็อาจจะมองจากสิ่งที่เราทำหรืองานอดิเรกเวลาว่างๆที่เราทำก็ได้ หรือบางคนเนี่ยชอบทำขนมครับ ทำขนมเป็นชีวิตจิตใจ ขนมปังหรือขนมเค้ก ทำแจกเพื่อนทำอยู่บ่อยๆ จนเพื่อนชมว่าอร่อย แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพ เปิดร้านเบเกอรี่ เปิดร้านคาเฟ่ แล้วก็ สามารถเป็นอาชีพหลักได้จนลาออกจากงานประจำนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็นรายได้สร้างเป็นอาชีพหลักเพราะฉะนั้นแล้วงานที่ใช่งานที่ชอบบางทีจะมาจากเวลาที่เราว่างแล้วเราทำนะครับแล้วเราขยายผลประยุกต์ขึ้นไปทำให้เกิดรายได้จนรายได้นั้นมากกว่า งานที่เราทำเป็นประจำก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองสังเกตตัวเองครับว่าชอบ ทำอะไรเวลาว่างๆแล้วก็ลองประยุกต์เช่นทำอาหารก็จะทำที่บ้านแล้วก็ส่งผ่านพวก Food Delivery นะครับที่สั่งอาหารออนไลน์ต่างๆแบบเนี้ยก็จะทำให้ เราอาจจะเจอเจอก็ได้ถ้าเราขายดีอาหารอร่อยตั้งราคาเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หลักให้กับเราก็ได้เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับในการที่จะค้นหาตัวตัวตนหรือค้นหางานที่ใช่เนี่ยก็คือการดูสังเกตจากเวลาว่างหรืองานอดิเรกเราชอบทำอะไรเป็นประจำนั่นเองแหละหรือบางคนเนี่ยปลูกต้นไม้ชอบปลูกเป็นชีวิตจิตใจเลยบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับก็อาจจะลองปลูกต้นไม้เล็กๆขายในต้นที่เราชอบก่อนก็ได้นะเพาะพันธุ์ก็อาจจะทำให้มีรายได้เป็นล่ำเป็นสันได้เลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อต่อมานะครับ บางทีความชอบนั้นก็มาจากความถนัดด้วยบางคนนั้นมีความถนัดนะครับแต่ความถนัดในแต่ละคนนั้น มีความแตกต่างกันบางคนใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถสร้างความถนัดเรื่องนั้นออกมาได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีพรสวรรค์นะครับในการสร้างประสบการณ์สร้าง skill สร้างความสามารถด้านนั้นแบบเนี้ยนะครับเพราะถ้าเกิดเราถนัดสมมุติเราถนัดในการทำ ขนมเค้กแบบเนี้ยเราเราก็ทำเค้กเป็นประจำเลยนะทำมาหลายปีแล้ว ทำแจกเพื่อนทำให้ที่บ้านกินก็อาจจะพัฒนาต่อยอดจากงานที่เราถนัดที่เราชอบ จากการทำขนมเค้กก็อาจจะไปเรียนต่อยอดนะครับหาจุดที่แข็งแล้วต่อยอดจุดที่แข็งของเราก็อาจจะทำเป็นแพ็กเกจขายหรือทำขายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้นะซึ่งถ้าเราถนัดเรื่องใดแล้วเราต่อยอดเรื่องนั้นเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่อาชีพหรืองานที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้า เราถนัดในการทำเค้กเราก็ลองพัฒนาเค้กดูนะหรือถ้าบางคนเนี่ยถนัดในการตีกอล์ฟก็ไปแข่งขันจนเป็นนักกีฬาไปเลยนะหรือบางคนถนัดในการว่ายน้ำนะก็ ก็อาจจะใช้ความถนัดนะครับซึ่งจริงๆอาจจะเป็นพรสวรรค์ที่มีในตัวคุณแล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ได้ไม่ยากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วการค้นหางานที่ใช่นั้นก็อาจจะมาจาก ความถนัดนั่นเองครับ ข้อสามครับ การที่จะค้นหาเจอเจอ สิ่งที่ใช่งานที่ชอบเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่เรา ไม่ใช้ชีวิตแบบจำเจนะ ลองเปลี่ยนรูปแบบบางคนเนี่ยทำอะไรซ้ำๆซากๆในทุกๆวันนะ ลองมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับ วิธีการใหม่ๆนะครับ สิ่งท้าทายใหม่ๆ สิ่งที่มีสีสันนะ สิ่งที่มีรสชาติที่แตกต่างไปจากเดิม บางครั้งนั้นก็อาจจะทำให้เรานั้นเจอเจองานที่ใช่ได้ไม่ยาก แค่ลองเปลี่ยนวิธี เช่น การเดินทางด้วยวิธีเดิมๆ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ อาจจะทำให้เราเจอเจออะไรใหม่ๆนะครับ การทำงานแบบเดิมๆก็อาจจะลองเปลี่ยนวิธีใหม่ๆก็ได้ ก็จะนำไปสู่ การเจอเจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบได้ ได้เหมือนกันเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมาครับข้อสี่ ข้อสี่นะครับ เคยไหมครับว่าทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วจัง สามารถทำได้ทั้งวันเลย หันไปมองนาฬิกาอีกทีก็มืดแล้วหรือฟ้าก็มืดลงแล้ว เราก็ยังเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นอยู่นะ สิ่งเหล่านี้แหละก็อาจจะเป็นตัวที่บอกได้ว่าไอ้ที่เราทำอยู่นั้น มันน่าจะเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ มันอาจจะพัฒนาไปสู่ งาน พัฒนาไปสู่รายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่รักที่ชอบเนี่ย เวลาก็จะผ่านไปเร็ว ไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนมืดจนค่ำก็ยังรู้สึกว่าสนุกกับมันแบบเนี้ย ถ้าเราเจอสิ่งนั้นแล้วเราก็อาจจะมาประยุกต์เพื่อให้ทำให้เกิดเป็นรายได้ เกิดเป็นงานหลักของเรานะครับ ข้อนี้ก็เป็น ข้อที่เราต้องสังเกตตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราสังเกตตัวเองดีเราก็อาจจะเจอค้นเจองานที่ใช่งานที่ชอบนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ วิธีที่ห้านะ วิธีที่ห้าอันนี้อาจจะสังเกตจากคนอื่นนะครับ เมื่อมีคนสังเกตว่าเรามีพละกำลังมีชีวิตชีวา หลังจากที่เราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับ อาจจะมีเพื่อนคนรอบตัวพี่น้องญาติพ่อแม่บอกว่าทำไมดูคุณมีความสุข แล้วก็ดูว่ามีพลังมีชีวิตเป็นชีวิตชีวามากขึ้นมากขึ้นแบบนั้นนะ ก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นที่ทำให้ มองเห็นนะครับว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นนะมันแสดงผลออกมาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งนั้นแหละอ่ะสิ่งนั้นแหละที่เราได้ฟังจากคนอื่นว่าเฮ้ยเราดูมีพละกำลังมีกำลังในการที่จะทำนั้น สิ่งนั้นแหละก็จะเป็นสิ่งที่บอกว่าคุณเจอสิ่งที่ใช่แล้วเพราะทุกครั้งที่ทำมันต้องมีความสุขมีชีวิตชีวามีพละกำลัง มีสุขภาพและดูมี energy พูดง่ายๆมีแรงบันดาลใจในครั้งที่ทำหรือคนอื่นเห็นแล้วก็มาพูดแล้วคุณก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับก็แสดงว่าคุณเจอแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่คุณทำนั้นนะเป็นสิ่งที่ใช่นะครับก็ถ้าเกิดบางคนหาไม่เจอก็ต้องใช้วิธีการสังเกตสังเกตตัวเองสังเกตจากคนรอบข้างที่ response ต่อเราแบบนี้นะ ต่อมาครับ ข้อสุดท้ายแล้วเราพูดถึงแค่ หก วิธีค้นหางานที่ใช่นะครับ ถ้าคุณนอนหลับเต็มอิ่มนั้นแสดงคุณเจอแล้วงานที่ใช่ หลายคนนะครับเกิดความเครียดจากการทำงานบางคนเครียดจากงานประจำว่าทุกวันจันทร์เนี่ยไม่อยากจะตื่น ไม่อยากจะถึงวันจันทร์เลยต้องไปทำงานประจำอีกแล้ว เกิดความเครียดนะ อันนั้นก็จะเจองานที่อาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานแล้วคุณนอนหลับฝันดีกริ๊กเลย หลับเต็มอิ่มหลับได้ตลอดแบบเนี้ยก็แสดงว่าคุณมีความสุขแล้วแหละ ถ้ามีความสุขแสดงว่าคุณกำลังเดินหรือทำในสิ่งที่มาถูกทางที่ชอบที่ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าคุณใช้เวลาทั้งหมดทั้งวันไปกับสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ แล้วมันสร้างรายได้ขึ้นมานะ คุณก็จะนอนหลับสนิทนะครับ นอนหลับเต็มอิ่ม นอนหลับตลอดคืน แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะอยากกลับไปทำงานนั้นๆ ให้เร็วๆ แล้วก็เป็นประจำอย่างนั้นแหละ ถ้าคุณเจอแบบเนี้ยนั่นแหละ คุณเจอสิ่งที่ใช่งานที่ชอบแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ หก วิธีค้นหางานที่ใช่ ถ้าเจอแล้วก็ต้องรีบลงมือนะครับ ในการที่จะ ประยุกต์แล้วก็นำไปทำให้เกิดเป็นรายได้ แล้วก็สามารถละสร้างเป็นอาชีพหลัก ที่ทำให้อยู่ไปกับอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วก็จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็มีเงินนะ ทำให้อยู่กับ ปัจจุบันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ตลอดไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการค้นหาตัวตนบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนไม่เจอเจอเลยต้องทำงานที่ไม่ชอบไปตลอดเพื่อได้เงินในการเลี้ยงชีพ แต่ถ้าเราเจอเจอแล้วเมื่อไหร่แหละ ก็จะทำให้เรานั้นพบค้นพบความสุขที่จะสร้างรายได้ที่จะอยู่กับมันไปได้ตลอดนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีในการค้นพบค้นหางานที่ใช่งานที่ชอบได้ยังไงก็มาเล่ามาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับ หก สุดยอดวิธี ค้นหางานที่ใช่